สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกับน้องแมว พันธุ์ American Shorthair วันนี้ มาอาบน้ำ เพื่อที่จะ ทำวัคซีนหยอดยา ป้องกัน ปรสิต ภายนอก แล้วแมวตัวนี้เป็นแมวที่ประวัติไม่ชัดเจนเนื่องจาก ตัวนี้ถูก ถูกทิ้ง แล้วก็มีคนใจดีรับที่จะดูแลต่อ ก็เลยต้องทำการบูสต์วัคซีนเพิ่ม ซึ่ง วัคซีนก็ประวัติไม่ชัดเจน จึงจำเป็นต้องฉีดเป็นวัคซีนรวม ด้วยกันสองเข็มก็เป็นวัคซีนรวมแมว ซึ่งก็ทำความสะอาดอาบน้ำ เช็ดหูตรวจ ขี้หูว่ามีอะไรในหูหรือเปล่า ซึ่งก็พบว่าตัวนี้ มีอะไรในหูแล้วก็ทำการล้างหูไปตั้งแต่ตอนอาบน้ำแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการเป่าขนเช็ด ตัวให้แห้งสนิทแล้วก็หวีขน ตีขนให้ขนฟูฟู เก็บขนที่เป็นขนเก่าหมดอายุ ด้วยการแปรงหวีซ้ำๆแล้วก็เป่าด้วย ไดร์อุ่นๆเพื่อให้ขนแห้งแล้วก็ขนที่หมดอายุหลุดร่วงไป ซึ่งแมวตัวนี้จากการตรวจด้วยคุณหมอก็ คิดว่าอายุของแมวน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าถึงหก เดือน สังเกตได้จากตรงที่ฟันน้ำนมยังยังไม่หลุดหมด แล้วก็มีฟัน ที่เป็นฟันแท้เริ่มขึ้นมา ในปาก บาง บางซี่ ซึ่งก็จะมีพวก เขี้ยวฟันเขี้ยวคู่หน้าก็จะหลุดร่วง แล้วก็มี ฟันน้ำนมยังค้างอยู่ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า แมวน่าจะยังเด็กอยู่ ซึ่งการ ทำวัคซีนกระตุ้นวัคซีน ในแมวที่ไม่รู้จักประวัติก็จะปลอดภัยทั้งตัวน้องแมว เพื่อให้น้องเขาปลอดโรค แล้วก็หยอด ยาป้องกัน ปรสิตภายนอก ปรสิตภายนอกภายนอกก็จะมีหลายยี่ห้อ ก็จะวิธีการป้องกัน ก็จะมีแบบได้เลื่อนก็ มีตัวไรตัวหมัดส่วนมากแมวก็จะเป็นไรในหู อันนี้ก็จะพบเยอะ แล้วก็ถ้าปล่อยแมวออกไปเล่นข้างนอกก็จะเป็นหมัดกระโดดตัวสีดำๆ ถ้ามองด้วยตาเปล่า ถ้าคนที่แบบไม่ ไม่ได้คุ้นชินกับตรงนี้ก็อาจจะมองไม่เห็น แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นวัคซีนรวม แมว ทั้งหมดห้าโรคแล้วก็เป็นเข็มหนึ่งก็จะเป็นวัคซีนพิษสุนัขบ้า ก็จะฉีดกระตุ้นแล้วก็ เพื่อ ให้แมวแข็งแรงแล้วก็ป้องกัน โรคบางโรคที่สามารถติดต่อ จากคน จากสัตว์สู่คนได้ ซึ่งแมวตัวนี้ก็ เป็นแมวที่โชคดี ตัวหนึ่งที่มีคน ไปรับอุปการะเพื่อที่จะเลี้ยงเป็นเจ้าของเป็นเจ้าภาพแล้วก็นำมาฉีดวัคซีนต่อ คือตามจริงแมว American Shorthair ก็เป็นแมวที่มี ร่างกายที่สมส่วนสมดุลเป็นแมวที่แข็งแรงแล้วก็เป็นแมวที่มีลวดลายที่มีเสน่ห์สวยงาม แล้วก็ ลักษณะทางโครงสร้างของเขาก็เป็นแมวที่มีความโดดเด่น ในเรื่องของโครงสร้างเนื้อก็จะเป็นโครงสร้างกล้ามเนื้อสรีระที่แบบค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานแล้วก็มีความแข็งแรง มัดกล้ามเนื้อ ก็จะมีความแข็งแรงมีความสมดุลแล้วก็ส่วนลักษณะโครงหน้าก็จะเป็นแมวที่มีโครงหน้าที่ จมูกไม่แบนจนเกินไปทำให้ระบบการหายใจ ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็ระบบหูก็จะเป็นหูที่ตั้งชันมีการระบาย มีการโฟของอากาศก็ทำให้มีไม่มีปัญหาเรื่องช่องหูอักเสบหรือว่าหูน้ำหนวกนั่นเอง ซึ่งพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ที่ ใกล้เคียงกับแมวไทยซึ่งถ้าท่านไหนที่ชอบ แมวที่เป็นแมวต่าง ต่างประเทศก็สามารถที่จะเลี้ยงพันธุ์นี้ได้เพราะว่าถ้าทำเรื่องของวัคซีนครบ แล้วก็ทำเรื่องของป้องกันปรสิตภายนอกก็คือหยอดป้องกันเห็บหมัดนี้ ร่างกายก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าให้ทำทุกเดือนแล้วก็ดูแลสุขภาพพวกภายนอกแบบทุกเดือนอย่างเช่นพวกอาบน้ำอย่างนี้ก็แนะนำสองสัปดาห์ครั้งหรือว่าหนึ่งเดือนครั้งก็ยังไหวซึ่งถ้าทำตรงนี้ได้ส่วนมากก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตามที่เราต้องการ แล้วก็กินอาหาร เม็ดอาหารเปียกตามที่ สัตวแพทย์แนะนำก็จะทำให้มีขนที่หนานุ่มและก็สวยงาม ซึ่งถ้าท่านใดที่ต้องการจะเลี้ยงแมวก็แนะนำพันธุ์นี้ได้ก็คือ American Shorthair ก็ดูแลง่ายนิสัยดี แล้วก็ มีความ เป็นกันเองเป็นมิตรก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณเจ้าของแล้วก็ขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้เรา เก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปด้วย น้องก็กลับบ้านนะคะสวัสดีค่ะ